โดยสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้อยู่กับหนุ่มน้อยสตอรี่ นี่ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาย่างเล่น เมื่อกี้เฮาได้ไปฝั่งวัดศรีมงคลเหนือ มื้อนี้ ตอนนี้เฮาอยู่ฝั่งทางด่าน ทางด่าน ตม. ด่านตรวจคนเข้าเมือง อยู่ทางฝั่งวัดศรีมงคลใต้เนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งว่า คอยจากฝั่งนี้สิเห็นวัดศรีมงคลเหนือเป็นรูปแบบใด ไปเลยเนาะพี่น้อง ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิเห็นฝั่งนั้นเป็นในรูปแบบใด นี่พี่น้อง เมื่อกี้นี้เฮาก็ได้ไปอยู่ฝั่งนั้น วันนี้เฮาก็ได้ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ อยู่คนละฟากห้วย อันนี้ก็แม่นห้วยมุก อันนี้แม่นปากห้วยมุกเนาะ เมื่อกี้เฮาอยู่ฝั่งนั้น อันนี้เฮามาเบิ่งมุมมองวัดศรีมงคลเหนือ เก็บรูปไว้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เป็นไดพี่น้อง บรรยากาศ จากที่เฮาอยู่ฝั่งนั้นถ่ายกับเฮาอยู่ฝั่งนี้ถ่าย บรรยากาศมัน แต่ว่าบรรยากาศกะมีลมเด้มื้อนี้ บ่ฮ้อนบ่อ้าวปานใด อันนั้นกะแม่นวัดเจ๊กเนาะ